เราอยากได้นักการเมืองแบบไหนเหรอตอนเนี้ย คือเนี่ยออกมาพูดเลยว่าสนับสนุน Entertainment Complex แบบมีประชาชนเป็นสมการอยู่ในนั้น แบบประชาชนอยู่ในสมการการทำการดำเนินการทุกอย่าง ผมยกตัวอย่างเช่น วันนี้คุณจะออกมาค้านว่า เอ้ย มันไม่ควรทำนู่นนี่นั่น ประเทศชาติมันเสียประโยชน์เปล่า เราจะเก็บภาษีจากยังไง เราปราบปรามการ เล่นการพนันได้ 100%หรือเปล่า อย่างที่บอกว่าถ้าใครศึกษามาเป็นอย่างดีนะครับว่าการที่เราห้าม แล้วมันมีเถื่อนๆล้นออกมาสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร การซื้อเจ้าหน้าที่รัฐ การติดสินบาทค่าสินบน เพราะสุดท้ายเราห้ามไม่ได้ เราใช้กลไกเรื่องของ การใช้กฎหมายไม่ได้ 100%ซึ่งเราก็ต้องยอมรับข้อนี้นี่คือสิ่งที่เราต้องยอมรับโดยตรง คือคุณค้านได้บอกมาเลยไม่ควรทำทำแบบนี้ได้เงินเยอะกว่าทำแบบนี้สร้างงานสร้างรายได้ สร้างอาชีพให้กับคนไทยมากกว่า ทำ entertainment complex ก็ต้องเสนอมานึกออกปะว่าเออเฮ้ยไม่ทำอันนี้เราจะทำอะไร หรือบอกว่าจะมา ให้ประเทศแบบ เป็นหนูลองยา จริง ๆ มันไม่ได้มันหนูลองยา ไม่ว่าจะเป็นสสส หรือหน่วยงานของคนไทยอะทำวิจัยเรื่องนี้มาก แล้วก็compare จากประเทศต่างๆ สิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งใหม่เกิดขึ้นใหม่บนโลก แล้วการเกิดขึ้นใหม่บนโลก ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไม่ดีเสมอ ประธานาธิบดีเอลซัลวาดอร์โดนด่ายับสนั่นหวั่นไหวว่าเอาประเทศเป็นหนูลองยา เพราะว่า ไปใช้เงินทุนสำรองของประเทศซื้อบิตคอยน์ตอนนี้บิตคอยน์70,000เหรียญ ไม่มีใครขอโทษอีประธานาธิบดีเอลซัลวาดอร์สักคน ถามว่าผลกระทบทางสังคมมีไหมมี แต่มันจะไม่มีทางป้องกันไปได้เหรอ ก็ป้องกันได้สิ เดี๋ยวนี้มันเทคโนโลยีขนาดไหนแล้ว เราแจกเงินผ่าน ไอ้นี่นะ แจกเงินผ่านโทรศัพท์มือถือนะ คนละครึ่ง คนทั้งประเทศใช้ ก็ใช้เทคโนโลยีในการสกรีนคน ง่ายจะตาย มาตรการของสิงคโปร์เขามีอะไรบ้างเราก็ไปเรียนรู้จากเขา ใครเสียเยอะมากสุดเขาขึ้นหนังสือพิมพ์ประจานก็ทำไปแบบเดียวกัน อะไรมัน work ก็ทำอะไรไม่ work ก็ไม่ทำส่วนประเทศที่รู้สึกผิดไม่อยากให้มีอีกแล้วนู่นนี่นั่น เอาตัวเลขมาวัด ว่าผลกระทบทางเศรษฐกิจกับผลกระทบเชิงสังคมเขาเป็นยังไง ทุกอย่างเราสามารถเรียนรู้ได้จากประเทศที่ทำแล้ว แล้วประเทศที่เขาทำแล้วก็คือรอบข้างประเทศไทยทั้งหมดจ้ะ ส่วนเราบอกว่า เอ้ย เรามีธรรมชาติมีนู่นนี่นั่น พูดไปแล้ว สมมุติว่าเก็บค่าเข้าอุทยาน กับรายได้คาสิโน คือถ้ามันเท่ากัน มันดีเท่ากัน มันใช้เม็ดเงิน พอๆกันนักท่องเที่ยว ธนาคารแห่งประเทศไทยก็คงไม่บอกว่า customer spending ของ Traveler ของนักท่องเที่ยวที่มาเดินทางมาประเทศไทยอ่ะมันต่ำคือต้องทำยังไงก็ได้ให้เขาใช้เงินในประเทศไทยเยอะๆแหล่งช้อปปิ้งอย่างเงี้ยทำ 0% สำหรับสินค้า duty free สำหรับสินค้าแบรนด์เนมให้ประเทศไทยเป็น hub ของแบรนด์เนมก็ต้องไปลดภาษีตรงนั้นเพื่อดึงดูดให้คนเขามาซื้อของเราให้มาเที่ยวเมืองไทยถ้าจะแข่งกับฮ่องกงก็ต้องทำแบบนั้น อันนี้คือวิสัยทัศน์สมมุติว่าเราจะบอกว่าไม่ทำสิ่งนี้ต้องทำสิ่งไหน ก็ต้องบอกมาให้ชัดเจนเราต้องการนักการเมืองที่ค้านโดยที่ไม่มี1 2 3 4มาทดแทนหรือเปล่าสมมุติว่าผมจะค้านผมบอกว่าคาสิ entertainment complex ไม่น่าทำ เพราะไม่มีประชาชนเป็นสมการคุณต้องทำอย่างนี้เลย 30% คนไทยลงทุน 30% ให้ประชาชนทุกคนสามารถเข้าไปลงทุนได้ 30% หรือ 40% ให้ต่างชาติลงทุนแต่กำไรของต่างชาติ 50% ต้องปันผลให้คนไทยทั้งประเทศอะไรอย่างเงี้ยอยากได้ยินแบบนี้ป่ะ หรือว่าอย่าไปทำอย่างนี้หรอมันไม่เก๋นะ เราอยากได้นักการเมืองแบบไหนล่ะวาทกรรมไปมาหรือว่าอยู่บนพื้นฐานของตัวเลขดีกว่า เอาเป็นว่าอย่างเวกัสถามว่าทำไมเขาถึงทำเพราะอีประเทศมันโซนนั้นมันเป็นแห้งแล้งมันเป็นทะเลทราย อยู่กับทะเลทรายเงินมันจะผุดไหมมันก็ไม่ผุด นักการเมืองในประเทศไทยไม่ใช่ไม่เคยไปเวกัสเคยไปหมด เล่นกันเป็นร้อยล้านฉันไม่อยากจะพูดใครบ้างแต่มันก็สิทธิ์ของเขา แล้วเดินทางเนี่ยไปประเทศเพื่อนบ้านมีรถมารับเลยเดินเข้าไปฉันนึกว่าเมืองไทยร้องเพลงไทยนักร้องร้องเพลงไทยมีครัวไทยทุกคนคนไทยหมด แต่เราไม่ทำฉันก็งงแล้วไม่ต้องไปบอกหรอกว่าคนไทยห้ามเล่นทุกวันนี้เขาเล่นกันฉ่ำค่ะ ออฟไลน์นู่นค่ะนั่งรถเมล์ไอ้นั่งรถทัวร์ไปเลยค่ะมีทุกจุดค่ะแลกชิป 1,000 ขึ้นฟรี เราต้อง ถ้าเราจะเป็นตัวแทนของประชาชนต้องเข้าถึงประชาชนรู้สังคมรู้บริบทว่ามันเกิดอะไรขึ้น ต้องไปเปิดหูเปิดตาไปดูซิรากหญ้าการพนันนี่มันไม่ดีจริงหรือเปล่าเล่นกันในงานศพมันเป็นประเพณี แล้วประเทศไทยไม่ใช่ไม่เคยผิดกฎหมาย เข้าใจปะมันอยู่ในสายเลือด ทำไปเลยแล้วก็ทำให้มันเป็นรายได้กิจลักษณะ ประมาณนั้นอะ เอาจะว่ากันจะค้านอะไรกันก็เอาตัวเลขงัดขึ้นมาคุยผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรอะนะแต่รู้สึกว่าพอกันทีกับอะไรแบบนี้ ต้องเดินหน้า move on แล้ว ชาวบ้านตามต่างจังหวัดเขาก็อยากให้ประเทศให้จังหวัดเขามี ไม่ต้องมากระจุกไม่ต้องมาทำกรุงเทพคนมันเยอะแล้วไปทำที่อื่น ไปทำที่ที่มันขาดความเจริญไปกระจายอำนาจที่อื่นไปทำนู่นแม่ฮ่องสอนอะไรที่คนเขาไม่มีงานจะทำไม่มีอันนี้ สนามบินร้างอย่างเงี้ยใครจะไปอ่ะก็เอานี้ไปลงแค่นั้นเองคนจะได้ไม่แห่กันเข้ามาอยู่ในกรุงเทพไม่ต้องกระจุกตัวความเจริญต่างๆมันจะได้ลงไปถึงตรงนั้น ให้คนต่างจังหวัดเขาได้ลืมตาอ้าปากบ้าง แล้วนี่แบกเรื่อง entertainment complex เต็มที่เพราะเราเกิดกับเรื่องนี้มาตั้งแต่เล็กแต่น้อยเราสนับสนุนมาโดยตลอดเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันแอบแอมันดัชชี่พอกันทีแล้วก็เอาเงินไปให้ประเทศอื่น เราจะแบกเรื่องนี้อย่างสุดพลังเพราะฉะนั้นน่ะ พรรคเพื่อไทย แล้วก็คนที่สนับสนุนก็ต้องช่วยกันออกมา voice นี่แบกแบบฟรีๆเลยไม่ได้ อะไรเลยนี่ยอมแบกเลยเพราะอะไร เราอยากให้ประเทศเราเจริญเราอยากให้คนตามต่างจังหวัดเจริญเราอยากให้คนไทยทุกคนได้ปันผลในสิ่งนี้ ไม่ต้องมานั่งรอว่า สุดท้ายแล้วเราต้องมารอ ว่านโยบายของพรรคไหนจะมาแจกเงินฉันเป็นครั้งเป็นคราวแล้วก็ไม่รู้จะเอาเงินมาจากไหนมาแจกนี่ไง ใช้ระบบการปันผลอย่างเงี้ยเราก็แจกเงินให้กับประชาชนทุกคนผ่านการปันผลในลักษณะดังกล่าว ทำไมจะทำไม่ทำได้ ทำเถอะ เลิกผูกขาดอะไรอย่างนี้เหอะสงสารประชาชนตาดำๆจะได้กระจายอำนาจกระจายความเจริญไปที่อื่น